สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์เกินร้อยอีกแล้วครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะ ผมก็สิพาไปเบิ่งคูโบต้า Dc60 plus ของลูกค้าอำนาจเจริญ แม่นบ่ อำเภอปทุมราชนะครับ จริงๆแล้ว คนที่มาเบิ่งรถก่อนหน้านี้นะสิได้เห็นรถคันนี้ ที่จอดอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งก็ได้ นี่นะครับ รถคันนี้นะ เป็นรถที่ลูกค้าแทบสิบ่ต้องการมันเลย เพราะว่า จอดอยู่ซื่อ บ่มีหยังน่าเบิ่งเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นรถจอดนานนะ แต่ว่าเครื่องดีนะครับ สตาร์ทติดนะครับ แต่แค่ มันบ่งาม <laughs> เอ้าโอเคครับบ่ต้องเว้าหลายเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยว่า เฮ็ดออกมามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ไปชมเลยครับ ลูกปืน ตัวเตะ ตู้ ตัวเตะตู้นวดนะครับ ลูกปืนพัดลมตู้นวดครับ ใช้เบอร์ 6306 นะครับ 6306 NR นะครับ มันสิมีกิบล็อกนะ ผู้ใดที่ ลูกปืนแตกหรือว่า ตามหาซื้อลูกปืนตัวนี้นะครับ ของผมสิใส่เป็นยี่ห้อ NSK นะครับ ของแท้นะครับ เปลี่ยนออก2ตัวเลยนะครับ นี่ตัวเก่ามัน สกรู ตัวที่2ตัวนอนนะครับ ตัวนอน สกรูตัวที่2นะครับตัวตั้ง สกรูสองตัวตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อสกรูตัวตั้งนะครับ ก็จะมีเสื้อนะครับ แล้วก็เฟืองสองตัวนะครับ ซีลนะครับ แล้วก็เป็นกิ๊บล็อก ดอกจอกนี่ใส่ตัวเก่านะครับ สเตอร์ โซ่กลางนะครับ สี่ตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งติดนี่นะครับ ใส่ทั้งหมดเลย ใส่ใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ไอ้ลูกปืนคอนะครับ สองตัวเลยนะครับ ซ้ายขวา ใส่ลูกปืนใหม่นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้โซ่ตรงสกรูสองตัวตั้งนะครับ มีโซ่เฟืองนะครับ สองตัวเลยนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ แล้วก็พวกลูกปืนนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ครับผม นี่แหละครับ รถ DC 60 นะครับ คันนี้ผมบ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ในการทดสอบนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นผมติดโควิดอยู่ แล้วแกเลยมารับรถกับเฒ่าพ่อนะครับ ผมก็เลยบ่ได้มาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไว้ให้นะ เดี๋ยวเฮาก็เบิ่งรูปภาพก่อนก็ได้ ก่อนแล้วก็หลังเฮ็ดนะครับ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดหรือว่าอุปกรณ์ที่เฮาเปลี่ยนเนาะ ผมถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะ จริงๆ แล้วรถคันนี้นะยกคันนะครับ ยกเซตนะครับก็คือเช็คระบบ แบบบักใหญ่นะ เปลี่ยนราวนิ้วเป็นนิ้วสปริงนะครับ แล้วก็ ใบตัดใหม่นะครับแล้วก็หัวจรวด แล้วก็ออเกอร์ เป็นเลสนะครับ แล้วก็เสริมคอสปริงนะ แล้วก็จะมีลูกปืนคอนะครับ ปั๊มนะ เกียร์แต่เปลี่ยนใหม่นะครับ เกียร์ยกชุดนะ <laughs> เกียร์ผมยกเกียร์ใหม่ใส่นะครับแล้วก็ แท็ก ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ ไล่พวกสายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่มันอุดตันนะ แล้วก็ลูกปืนพัดลมทั้งสองข้างนะครับตะแกรงตู้นวดนะครับ สายพานเส้นใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทางเข่าใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซีล ทุกจุดนะครับรั่วซึม เก็บให้ใหม่เบิดนะครับ แล้วก็ ซึม ไม่บ่แม่นซึมสิ ผุนะครับ ปากผุนะครับคอผุนะครับ แล้วก็พวก ข้อทางเข่าใหม่นะครับตะแกรงเปลี่ยนใหม่นะครับตะแกรงร่อนนะ ผมเอาสิ่งใส่ให้เพิ่นนะ สายพานว่ามันทั้งคัน ลูกปืนทุกชุดทุกโตนะครับ รวมๆแล้วคันนี้ผมเฮ็ดไป 70,000 กว่า <laughs> ขาดทุนครับ ผมขายอยู่ที่ 190,000 บาท ขาดทุนครับ <laughs> เอาว่องตรงเลยเด้อผมได้กำไรอยู่คันนี้หลัก บ่รวมค่าน้ำมันเสียของนะ ได้อยู่แค่ 6,000 ถึง 7,000 บาท ประมาณนั้นนะครับ <laughs> แต่ถ้าหักลบกบนี่หักพวกค่าน้ำมัน ค่าเดินอะไรนะครับก็คือขาดทุนแบบยับนะครับรถคันนี้ แต่เฮา นี่ครับใจ เอาไปเลยครับผมขายในราคานี้ผมเห็นในเต็มที่นะครับ บ่บวกลูกค้านะ <laughs> ขายไปเลยครับ เต็มๆครับ บ่เป็นหยัง ก็ที่เห็นไป อธิบายไปแค่คร่าวๆเด้ แต่ถ้าไปเจาะลึกอีหลีแล้วรถมันได้เปลี่ยนหลายอย่างนะครับ เอาโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มัก สไตล์การทำรถหรือว่าสไตล์การเฮ็ดรถแบบเจมเกินร้อยนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ092 803 4774 นะครับ หรือชมผลงานกันได้ที่นะครับเพจ หรือว่า YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามกันนำ จังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปรถเกี่ยวแจ่มๆนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้เจมส์เกินร้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ